ฮะ อะไร
อะไรกันเนี่ย
ไม่ยัง อะไรอะไรต้นทองคำอีหลีพ่อแม่พี่น้องดอกใหญ่เดี๋ยวเสื้อจะโซ่ดอกนี่ให้เบิ่งจักหน่อยยับขามันขึ้นมา
โอ้ยชวนอะไร
ป้า ดเบิ่งดู
เก็บไม่ไหวแล้ว
เบิ่งดู
แล้วพี่ใต้นี้ก็มี
เบิ่งดู พ่อแม่พี่น้องเอ้ยปาดปาด
ปาดปาดปาด
ยัง ง่วงในดงป่าเห็ด
หลายปาดแล้ว
ในดงป่าเห็ดเด้อจ้ะเดี๋ยวเบิ่งดูเบิ่งดู
อะไรอีก
เลียน เลียนไปจ้าโอ้โอ้ป้า ป้า
โอ้ย
จุดแบก
ชิตเบียกำลังมาเนี่ย
จุดแบกกำลังกำลังนั่นจะไม่ทันได้สุกเนาะ
นี่ไงเห็นไหม รอให้มันสุก
รอสุกก่อนเขาเข้ามาลุย
ลงมาเก็บ ฉันนี่แหละ ฉันเก็บแล้วฉันก็เอาว่างไว้หน้าประตูบ้านมัน
บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เริ่มดำแล้วจ้ะ
เนี่ยบลูเบอร์รี่เพียบเลยเนี่ย
นี่ทางเขาไปเก็บเห็ดแล้วจ้ะเด้ออุ้ย
ป่านี้มีบลูเบอร์รี่เลย
อืม
ดูสิเนี่ย
หวาน
โอ้เปรี้ยว
หวานเปรี้ยว
คุณเป็นฟันมาขาย
ขายบ่ขายจ้ะเสียดาย
เป็นระบบเก็บเห็ดบ่ขายเลยจ้า
เก็บเห็ดเก็บเห็ดไว้กินนะจ้ะเก็บเห็ดไว้กินฝากหมู่ฝากพวก
เก็บ เก็บแจก
เก็บแจก เก็บเห็ดแจกเลยค่ะ
ฉันหอยไปประตูเฮือนนั่นหอยไปประตูเฮือนนี่
นอร์เวย์ เออเพราะว่าทางสวีเดนเพิ่นเก็บเห็ดขายเฮาเฮาเห็ดขายเฮาขายบ่ได้จ้ะเมืองทองคำ
ตรงนั้นด้วยตรงนี้ด้วย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
ตัดตัดขาเก็บจะบ่
โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนโอ้เก็บก่อน
เก็บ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 
โอ้ย ตรงนี้
ตัดขาสิบ่ทันมึงนะพ่อพี่น้อง
แมนแมนโอ้ยตัดขาเจ้าของ
เอ้ย งามปะ
งามอยู่งามอยู่
งามงามงาม
เยอะมากมาก
โอ้ เออเออไปฝุ่นหล่นตะกร้าแล้ว
ตะกร้า เต็มแล้ว
นี่แมนเบิดนี่
โอ้ย
แมนเบิด
ก็เยอะทุกที่อ่ะป่านเนี้ยอืม
เออแมนเบิดโอ้ยฝุ่นดู ไปตัดไปเลยนะ
จ้าจ้าจ้า
โอ้ตัดไปเลยนะวาสัน
จ้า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 
เก็บไปเลยนะคะ
จ้าจ้าจ้า
เออเดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้ก่อน
จ้าจ้าจ้า
ไม่รู้จะเก็บตรงไหนแล้ว ฮะ เออ โอเค
โอ้ยหลายคักแท้
เออเอาไป
เมื่อกี้ที่ลุงว่าถ้าไม่เจอตัดหัว
อืม เขาบอกว่าถ้าไม่เจอเห็ดตรงนี้ตัดหัวใช่ไหม
ตัดเห็ดเอา
ตัดเห็ดเอา ตัดเห็ดแทนนะคะเห็ด
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าจ้าโอ้ยเก็บไปจากไหนพี่น้องเลย
ของพี่ล้นแล้วอ่ะใส่กระรุ่งก่อนไหม ใส่ถุงเธอเลยตะกร้าไม่พอ
ตะกร้าล้นตะกร้าแล้วนะคะ
อันนี้สวยมากเลย
เริ่มเริ่มล้นตะกร้าแล้วนะคะเดี๋ยว
ตะกร้าเต็มแล้วจ้า
เริ่มจะ เริ่มใส่ถุงแล้วค่ะโอ้
เดี๋ยวต้องไปตลาด
โอ้ ดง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  อืม ก็เก็บไม่หวาดไม่ไหวนะ เราไม่รู้จะเก็บยังไงแล้ว เห็นไหมเนี่ย สวย เออ เขาจะมาทัน มาถูกหรือเปล่า นี่ อันนี้ ตัดขาเห็ดอีกแล้วนะคะ ดูอันนี้เนินที่สามแล้วนะคะเนินทองคำที่สามแล้ว เรามาเจอ ทั้งป่า ครูบ่เอื้ออยู่หลังรถพี่เต็มหมด เออ เออ มี เดี๋ยวประสบการณ์ยังน้อยเราคิดว่าเราอาจจะตะกร้าใหญ่เกินไปที่เรามาวันนี้ แต่มันคิดผิดนะคะตะกร้าในตะกร้าเล็กเกินไปค่ะ เราล้นอีกคนนึงล้นแล้วนะคะล้นตะกร้าแล้ว ตะกร้ามันล้นแล้วนะคะ โตเก็บยังไงเก็บผู้เดียวไว้ลุง แม่บ้านอินดี้ ฮะ เก็บผู้เดียวบ่ไหวเด้พี่ห่วงให้ออกจากป่าเด้อ เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป กำลังไป ตัดขาพ่อแม่พี่น้อง เฮาตัดเฮาบ่ได้ปัดฝุ่นบันไดแต่ว่าก็ ตัดพ่อเอาดินออกเนาะ มันหลาย มาสามคน ต่างคนต่างเก็บ เอาอย่างมา เจอเห็ดพ่อแม่พี่น้อง มึงรู้ เห็ด มีแต่ดอกงามๆเต็มเลย เงี้ยวไปเบิ่งจากดอก เมียนมาดิ เจอเนินทองอีกแล้วค่ะเนินทองอีกแล้ว
ที่ถูกเวลา
ฮะ เรามาถูกที่ถูกเวลาพอดีเนาะ
ไหน
ดู
สาแก่ใจอีช้อย
สาแก่ใจมากค่ะ มึงดู เมียนเบิดพี่เดียวเอ้ยโอ้ย
นี่คือนี่ที่เปิดไว้ให้ไง
ยืนงง มึงดู มึงดูคน ทองอีกดิ เจอทอง
แล้วแล้วดอกสวยมากเลยนะดูสิ
ดูสิ
สิ
อะไรกันนี่ ดอกสวยมากใหญ่ก็ นิ้วมืออีกขามัน ขามันใหญ่กว่านิ้วมือ
อวบอ้วนเก็บบัดที่นี่เก็บ
เก็บสวยๆเลยนะคะ
ยังไม่ได้เลย
เก็บเก็บแบบ
ยังไม่ได้เลย
เก็บแบบสวยๆอันนั้นเขาใส่ถุงไปแล้วนะคะใส่เป้ไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่
ตะกร้า
เพื่อนไม่ให้เทใส่ตะกร้าเพื่อนเพื่อนหนัก
เพื่อนหนักนะคะของตัวใครตัวมันนะคะ
ทีแรกก็บอกว่าจะช่วยนะแต่ตอนนี้ตัวใครตัวมัน
ที่ไหนได้
ตัวใครตัวมันแล้วค่ะ ถ่ายไว้สวยๆเลยค่ะอุ้ย
จ้า โอ้ยงาม
เก็บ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  เอาเก็บยกมือเก็บ
เก็บค่ะเก็บ
ยกมือ ยกมือ
ยกมือยอมแพ้ค่ะยอมแพ้ยอมแพ้
ยกมือยอมแพ้เก็บเห็ด
ยกมือทำไมเนี่ย เก็บยกมือ
เห็ดล้อมไปหมดแล้ว
เฮ้ย สวยอ่ะ
ยกมือขึ้นเห็ดล้อมไปหมดแล้ว
เห็ดล้มไปหมดแล้วทำไงดีเราทำอะไรผิดเนี่ย
เอาเก็บ
เราทำอะไรผิด
เก็บนะคะเก็บเก็บ
ได้ละ
ดอกกำลังงาม
ภารกิจสำคัญต้องไปหาตะกร้าใหม่แล้วค่ะ
ภารกิจสำคัญใช่ไหม
อืม
ดอกยังไงพี่น้องเออ
อืม
เห็ด
บอกแล้วมาอยู่สเวโยเราต้องใช้ตะกร้าเห็ดที่ใหญ่ไม่ใช่
มาเจอดง เนินทองคำอีกแล้วนะคะ
อืม
เล็กๆแบบนี้
เนินทองคำอีกนะคะ
ตายแล้วอันนี้อันนี้คือตะกร้าที่ใส่ดอกไม้เนี่ย ยังไม่ได้ตั้งใจหาเลย
อืม
กำลังย้ายบ้าน <laughs> ของยังมาไม่ได้ยังมาไม่หมดค่ะเดี๋ยวกลับไปเอาอีก <laughs> เออเมื่อย
ฉันจะถอยตะกร้าใหม่ทุกปีเลยหูขาด
โอ้ใช้คุ้ม
ตะกร้าฉันหูขาดตลอด
หูขาด ปีที่แล้วขาดไปนะปีที่แล้วตะกร้าหูขาดไปนะคะ
ใช้คุ้มเนาะ อ่า โอ้
วันนี้
ย
วันปีนี้ถอยตะกร้าใหม่จากสวีเดนมาแล้ว ไปเที่ยว
ตรงฉันนี่ต้องถอยตะกร้าใหม่ทุกปีเลยนะตะกร้าขาด
ไปเที่ยวสวีเดนมาได้ตะกร้าเก็บเห็ดมาใหม่แล้วค่ะ
นี่คือ วันนี้ไม่เป็นไร พร้อม ไม่กลัว
เสื้อฉันนี่ก็ขอดได้นะ
นะ ถอดเสื้อออกดิ
ขอดเสื้อจ้ะ
อุ้ยเสื้อตัวหนึ่งสำรองอยู่ในรถพุ่นบ่ได้เอามา บ่ได้เอามาขวดได้นั่นไว้ทิ้งไว้ยังในรถนะ
บ่สั่นน้องบ่ถ่วงพวกเจ้าดอกว่าเจ้าคือเอาตะกร้าน้อยมาแท้
จ้าขอไปเด้อ
ขออภัยตะกร้าอยู่ในรถเต็มเลยนะคะแต่ว่านี้เรามาน้อย
ข้าน้อยผิดเลย ผิดไปแล้วข้าน้อยไม่เชื่อฟังเจ้า
อันนี้คือเริ่มแล้วก็ข้างหน้านี่ดงมาเลยทีนี้
โอ้ยอ่ะ โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ
อันนี้ยังไม่ดงเท่าไหร่นะข้างหน้าดง ถูกใจคักล่ะ
โยฮันเนสไปเล่นน้ำมุม
เออขแมรเสรนกับคลันเด้อเนี่ย
ฮะ อะไร
เบียร์เด้อเลี้ยงเบียร์เด้อ
ได้ได้ได้ อยากได้อะไร
ได้เด้อนี่ก็ได้เด้อ
อยากกินอะไรจะได้
จัดเลยนะคะจัดจัด
ต้องไหวเจ้าที่นี่
อืม
จ้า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 
ว่าเจ้าที่เบียร์หนึ่งกระป๋อง
อ่า
ไม่เป็นไร
จัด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 ไป โอ้ไม่เป็นไร เรื่องเบียร์จิ๊บจิ๊บเรื่องเห็ดอะยากกว่า โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ
เฮ็ดเพิ่งกระดงนี่ตรงเดียวนี่เลย
ทำไมดงนี้มันมันถึงได้โล่งอ่ะมันมีคนอยู่บ่ มันเป็นฟาร์มบ่
เป็นฟาร์ม
อืม
เก็บ
ก็ดีมันหาง่ายดีเนาะมันมองเห็นชัดเนาะอี ถ้ารู้ไม่บอกก็ไม่เห็นหรอก
อ่า <laughs>
ดูเยียบเยียบเยียบ
เราเขารู้ไง เออเขารู้ที่ไง รู้แล้วค่ะ ลายเอลี เอาโยนไว้ก่อน โยนไว้ก่อน งามอยู่ดิ
อื
นั่นโอ้ยคักื
มอ ม
อืม อืมสะอ่อนพี่น้องเอ้ยมึงดู
เดี๋ยวเอาไปอวดเพื่อนที่นู่น
อืม
ไม่เคยเห็น
อืม อืมทุกคนสวนสวน ตัดขาแล้วนะคะ ตัดขาก่อน
ตัดขาคนเก็บ
นี่คน มันอุยปุยอยู่อ่ะนี่ตัดขาเห็ดนะคะ เห็ดมันปู เรามาเจอเนิน เห็ดมันปู เยอะมาก
เหมืองทอง
อืม
ต้องมาปลูกไว้
<laughs> ลุงมาปลูกไว้เป็นสิบสิบปีนะคะ เราก็มา จัดการซะ
เราต้องไหว้เจ้าที่ค่ะวันนี้
อืมเดี๋ยว เห็ดเยอะมาก
ไม่เลย
เก็บไม่หวัดไม่ไหวแล้วจะเอาเห็ดออกจากป่าได้ไหมคะ
นั่น
วันนี้
ปัญหา
ปัญหาคิดหนักนะจากเห็ดออกจากป่า อืม มากะว่าจะมาเล่นนะวันนี้ <laughs> ว่าเราเดินเล่นหลายวันแล้วเข้าป่า ทีก็ไม่ได้เห็ดนะคะ ช่วงแรกๆวันนี้เรามาเจอแบบว่า สุดยอดมาก อืม เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วเราจะให้ดูเอาไปเต็มรถกลับบ้านเลยนะคะ เห็ด
อืมโอ้ยต้องเรียกรถบรรทุกหรือเปล่า
วันนี้ อืม วันนี้เอาเห็ดกลับบ้านเต็มรถเลยนะคะ เห็ดเยอะมาก
ไปทางใดบัดนี้ลุง
ไปแล้วไปแล้วเพื่อนไปแล้ว เดี๋ยวเราตัดตัดขาแล้วตามไป <laughs> นี่มีแรงร้องไหมเนาะจะมีแรงกรี๊ดไหมเนาะกว่าจะกลับถึงบ้านเนี่ย เห็ดมันเยอะมากขนาดนี้นะ กรี๊ดลั่นป่าเลยนะคะ วันนี้เก็บเห็ดกรี๊ดลั่นป่าค่ะ เห็นไหมเก็บเห็ด คนเดินเลยไปเขามีนะคะ เห็ดแก่ๆเขาไม่เอาเขาบอก เยอะมาก ไปแล้วเจอโนนทองคำอีกแล้วนะคะ เราเจอโนนทองคำอีกแล้วจะวิ่งไป วิ่งไปเดี๋ยวก็ตาเห็ด
เนี่ย
ความ
เราเอา step นี้
โอเค
ไล่ไล่ไล่วนไปนู่นแล้วเราขากลับเรากลับเส้นนู้นพอหนูไปสำรวจเส้นนู้นแล้วเห็ดเย็บ
ได้จ้าเดี๋ยวตามตามจัดไปเลยเดี๋ยวตาม
นะ กับกับตากระตาไอ้กระตา
ได้
กระตาที่สองกำลังจะเต็มอยู่แล้วนะคะ
จ้าตะกร้าที่สองจ้า
มึงเข้าไปพี่น้อง
โอ้ยถ่ายรูปเสร็จจะลุกลืมเก็บ
<laughs> มาเขาว่าเห็ดมาเอาตะไทยรูปบ่เก็บเห็ด
ดูนั่นดูนี่ดูโน่นเห็ดเผิงเห็นเห็ดเผิงบ้านดอกหนึ่ง
ดูนะ ดูนั่นดูนี่ดูโน่นมาสั่น
แกอยู่ แกบ่
ใช่
นั่นได้เห็ดเผิงไหม
อ๋อเห็ดเพิ่งมา
ฉันได้อันนี้เมื่อกี้
ไหนดูสิ ว้าวเห็ดพึ่งหวานเห็ดเซนซอฟเห็ดพึ่งหวานสวยมากเริ่มออกแล้วปลานี่เริ่มออก
สแตนซอฟสแตนซอฟ เห็ดเผิงไส้เผาเต็มอยู่เสียดายให้
โอ้เสียดายเนาะ
แต่ว่าตัวเฮาสิโค้งกลับมาพี่นั่นบ่อึดเห็ด
เอาสิ แมนบัก
เพราะท่านเอาอีหล่ะ
อันนี้เห็ดเห็ดดอกนี่ เห็ดพึ่ง มึงเห็ดพึ่ง เห็ดพึ่งขาไล่ก็ออกแล้วจ้ะ
แล้วเห็ดพึ่งเนยหนูได้ดอกนึงเมื่อกี้
เอินมาให้มาเก็บเห็ดบ่เป็นเอินมาให้มันยางวน <laughs> ยาง
พี่ไม่ต้องขึ้นไปตรงนั้นตรงนั้น
ทางไหนทางไหนต่อ
เดี๋ยวโยนตรงนี้ก่อนนะคะ เอา ตัดขาเห็ดเนาะจ้ะเนาะ งูไปละก็ตัดขาเห็ดอีกที่เก่า ว้าเก็บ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 ร่วมแล้วก็ตัด ม้วนหลายมาเนี่ย ม้วนหลายทั้งเปียก ฝนก็ตกแต่ช่วงนี้เริ่มหยุดละ แต่ว่าเห็ดหลายดีเนาะจ้ะเนาะเห็ดหลายหลายเขาบ่ได้ย่างไปไกลดิย่างวน วนไปวนมามันก็อยู่แล้วนี่แหละ นี่เป็นเนินปลาเห็ด ปลาเห็ดล้วนๆเลย ทองคำเนินทองคำอีหลีพ่อแม่พี่น้องดอกใหญ่ใหญ่เดี๋ยวเสื้อโซ่ดอกนี่ให้เบิ่งจักหน่อยยับขามันขึ้นมา
โอ้ยอ่อนเลย
ป้าดเบิ่งดู
เก็บไม่ไหวแล้ว
เบิ่งดู
แล้วพี่ใต้นี้ก็มี
เบิ่งดู
ใต้นี้
ตรงที่เดินไป
โอ้ป้าดพ่อพี่น้องเอ้ยปาดปาด
ปาดปาดปาด
อย่างง่วงในดงปลาเห็ด
หลายปาดแล้ว
ในดงปลาเห็ดเลยจ้ะ
อะไร
เดี๋ยวเบิ่งดูเบิ่งดู
อะไรอีก ลืมลืมเก็บบัก
เลื่อน เลื่อนไปอย่าโอ้โอ้ป้า
โอ้
ป้า
โอ้
โอ้ยเขาเสียงแย่งหมดเลยเด็กเด็กพิเศษเขาอยู่ข้างบ้านหลังบ้านเก็บ
ปา ด
เก็บเอาจ้ะเก็บเอาเก็บเอา
แม่นยังนี่ ไม่จะนวด โอ้
ย้อนกับกาฟังหนึ่งมีดฟังหนึ่งโอ้ยคนบ้านเนี่ย
ย
แลนเห็นเห็ด
ใครมีพลาสเตอร์บ่
เบอร์เดียวเบิ่งมีดมีดเพิ่นเสียบอยู่นี่เพิ่นบ่เห็นนี่มีดอยู่นี่ชามีดมีดอยู่นี่จ้าเอาเอาไปเอาไปโอเค
จ้าจ้าขอบคุณหลายค่ะ ขอบคุณ
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
ลืมมีดลืมตะกร้าแล้วค่ะ
บ่เอิ้นซื้อหมู่เลยได้ทุกมื้อนี่กล้อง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 
เร็วเร็วอะไรกันนี่ มันเกิดอะไรขึ้น
เอามือ
ขากลับอีก
โอ้ยเมื่อยค่ะ
ย่างบ่ทันฮอดหม้องขากลับอีกดงเห็ดฉัน อันนี้แค่ขามาเด้นี่
นั่งพับนั่งยาวเลยเก็บเห็ด ตาเก็บเห็ด
พับเพียบมวนเลยจิ
เออ มึงรู้คนหนึ่งคนเก็บอยู่
แบบคือไม่ต้องรีบอะค่ะท่าไหนก็เก็บได้
อันนี้คนหนึ่งเก็บอยู่พุ่นด้วยจ้ะเลย
รีบนะหนูนั่ง
ใช่ใช่ใช่
เก็บเห็ดได้จ้ะเลย
อืม
เก็บเอาโอ้ย ดอกงามๆยาวๆขายาวๆจ้ะ
ค่ะ ขายาวๆโอ้
ขายาวๆอวบ
ยเนาะ
ขางามดอกงาม
ๆเดี๋ยวทายเบิ่งก่อน พุ่นมึงกันเลยเถอะ
โอ้ยเนี่ย
อ่ะ
โอ้ย สอนพระเจ้า
อืม แม่คุณครูอนุบาลเก็บเห็ดอย่าง
โอ้ย
ทนุถนอมเลยนะคะ
สอนพระเจ้าโอ้ย
เออผลเบิ่งนะ
โอ้ยสอนคัก
อืม โอเค
โอ้
อุ้ยเบิ่งดูผลมือดำเบิด
ย บ่เป็นหยังค่ะ
ยังเก็บเห็ด เก็บเห็ด
สอนมือดำ สอนเพชร
สอนเห็ดนั่นจังเนาะกับมือเข้าไปล้างเอาได้ โยนไปสีเลยจ้ะ เก็บเห็ดไม่รู้เวลาเก็บโยนไปเลยค่อยตัดมาทาง
ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาหน่อย ตายแล้ว ไม่เคยคิดเคยฝันว่าเราจะมีโมเมนต์นี้นะ
ยังยังยัง โมเมนต์นี้แม่มสุดยอดมากเลยค่ะ
อืม
เออไม่มีใครมาถึง
อืม มันต้องคนรู้จักจริงๆอ่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยที่ได้รับเกียรตินี้
เออนี่แหละเราเราเราได้รับเกียรตินี้มาโดยแบบว่า
เออ
สุดยอด
เออเออ
นี่นะคะ
รุ่งรุ่งมาปลูกไว้เพื่อรับแขกใช่ไหม
คือไว้เพื่อรับแขกนะคะเพื่อนมาเยี่ยมก็เวลา
เชิญเฉพาะเพื่อนสนิทมา
เออ
ขอบคุณมากเลยที่ได้รับเกียรติอันนี้
ไหนนี่ เก็บกัน สนุกสนาน อืม
จะรู้เวลาแล้วหนูก็จะเรียกเพื่อน
อืม สุดยอด
เรียกพี่ด้วยเด้อครั้งต่อไปเรียกพี่ด้วยเด้อ
โอ้
ไม่ต้องจุดธูปก็ได้
ใช่ไหมเนี่ยอุ
อืม้นู่นตรงนั้นพี่ก็ยังเก็บไม่เสร็จเลยลุง
ย
ตรงนั้นพี่ยังเก็บไม่เสร็จใช่ไหมพี่โดดมาตรงนี้ใช่ไหม
กลับ กลับไปเก็บกลับไปเก็บที่เดิมเลยนะคะ
นิสัย
นะนะคะเก็บ
โอ้ย
พวกเธอเอาถุงมาเยอะไหม
เอามาเยอะอยู่
พี่มีถุงแต่ว่า
ไม่น่าจะเยอะอยู่นะไม่แน่ใจดูก่อน
แต่ว่า
เพราะเราต้องเก็บนะไม่งั้นเขาจะแห้งเพราะพรุ่งนี้มีแดด
อืม
อืม
จำได้ ต้องดูพยากรณ์อากาศเลย
โอ้ย
แต่พี่เอาถุงมานะพี่ไม่ได้เช็คเลยถุง
แล้วมันจะแห้งเสียหมด
ขี้เหร่มากเลยเปื้อนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไหนๆก็มาแล้วเราต้องเก็บเอา
แต่มีอีกอันเดียวถ้าต้องการ
มันไม่ได้หมดแค่นี้นะ
ดีกว่าไม่มีเนาะ
มันขากลับเราก็จะเจออีกเยอะอยู่ไงถึงถามไง ฉันคงได้ถอดเสื้อฉันไม่ได้เอาถุงมาหรอก ถ้ามันเต็มตะกร้านี้ก็
ไม่รุ่งพี่มีอีกอันหนึ่งเนี่ยถุง
บอกเลยว่าถ้าเต็มตะกร้าใหญ่มาก
อันนี้คือเจ้าของเจ้าของสวนนะคะเจ้าของสวนเห็ดนะ
เจ้าของฟาร์มเจ้าของ
เจ้าของ
เจ้าของ
ฟาร์มเห็ดนะคะ
เจ้าของ นี่คือนี่คือเจ้าของฟาร์มเห็ดนะคะเอ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะเกาะอยู่เนี่ย
ทากทากตัวทาก
ทากใจเย็นๆ
อันนี้คือเจ้าของฟาร์มเห็ดนะคะนี่มาดู
อันนั้นน่ะเจ้าป่า
อันนั้นเจ้าของ
ทากนะคือเจ้าของเห็ดดิ
ดู ดูดูตะกร้านี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะหมดนี่ยี่สิบลิตรได้มั้ยเนี่ย
จริงเหรอ
กระตาเห็ดอันบ้านเฮาแล้วเราก็ไปของเราเลือกเอาสวยๆโอ้
มันนุยปุ๋ยของพี่ปีเอาเบิดทุกอย่าง
ยเนาะ คอยอุตส่าห์หาหมูเจ้าแต่ตอนเขาแล้วจะเอาดอกน้อย
อืม
เพื่อแม่ปัวหนูเป็นหยัง
ตัดขา ตัดขาเพื่อมาพี่น้องเออ คน ถ่ายรูปกับถ่ายไปดิเอ้า <laughs> ฮะ เอาถ่ายให้เนี่ย มีเวลาถ่ายรูปดิ ตัดขาเก็บเห็ดซื่อๆนี่กับพวกแห้งละ
อันนี้นะโอ้ย
ถ้าแบตหมดเด้อกลางปลาเห็ดนี่ช่วยด้วยเด้อ
เอ่ยว่าดมดมเห็ดฉันมีแต่คนแบบว่าคนที่เคยมา
เออพี่พี่ว่าพี่ไม่เคยมาถึงนี่นะ เพราะว่าอย่างอย่างแรกก็เนินแรกมาถึงเนินแรกมากับเด็กเนาะตอนนั้นมากับเด็กมากับโยฮันเนส อืม เออเอา
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไป ไปเก็บของเก่าก่อนเด้อนั่นเก่าว่าได้เก็บอยู่ <laughs> ย่างผ่านไปมันเสีย
จำไม่ได้แล้วก็อันมองเกาอยู่ใส่วันนี้
อืม เรียนนะ
เดินหน้าอย่างเดียว
ตำนาตำนะ
มีกหาบ่พอ ตะกร้ากหาย
เอานี่ อันนี้เอามาเนินที่สามแล้วเด้อจ้ะเนิน
อุ้ย
เนินเห็ดเนินที่สามแล้วค่ะเต็มกับตาละ
อันนี้กอเดียวอ่ะโอ้ยนี่กอเดียวนะคะ
กอเดียวดูสิกอเดียว
โอ้ยเนาะ
ดอกดอก
สะออน
ซุ่มซุ่มดอกเลยกัน
โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะโอ้ย
โอ้ยเอาสะออด สะออดสะออดเห็ดพ่อแม่พี่น้อง ต้องไปหอดไซด้วยเนี่ย <laughs> ป้าเอาว่าท่านในหอดไซอยู่ป้าเอา
เต็มตะกร้าอีกแล้วค่ะ
เต็มตะกร้าอีกแล้วค่ะตะกร้าเพิ่นก็เต็มสองตะกร้าแล้ว
ตะกร้าใหญ่ใหญ่
เก็บไปเก็บข้างล่างยังไม่เก็บ อันนี้นะจ๊ะเนาะ
ให้ลุงขี้เกียจรอแล้วลุง <laughs> รอนาน
สอนนานไปแล้วเหรอ เออ เนินที่สามนะคะตะกร้าเต็มตะกร้าล้นตะกร้าแล้วเดี๋ยวเราต้องใส่ถุงแล้วนะคะ อันนี้ เต็มตะกร้าแล้วเรามีไปต่ออีกใส่ถุงก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเก็บเห็ดมันปูเนินทองคำนะคะเข้าเนินที่สามแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ
ตามเก็บของเก่าก่อน
สวัสดีค่ะ